สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management พบกับหนิงเช่นเคยค่ะ วันนี้ค่ะท่านผู้ชม หนิงพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ย่านธัญบุรีคลองห้านั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะคะ สถานศึกษาสถานพยาบาลค่ะ และยังใกล้มหาวิทยาลัยธัญบุรีนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ เดินทางสะดวกสบายค่ะ เพราะสามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีเขียวนั่นเองค่ะ ซึ่งโครงการที่เราจะพามาดูนะคะ
Okay.
นั่นก็คือโครงการธัญญาภิรมย์วงแหวนธัญบุรีของห้าค่ะ ภายในนะคะจะมีฟังก์ชันแบบไหนไปดูกันต่อเลยค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมและตอนนี้นะคะดิก็พาท่านผู้ชมมาอยู่บริเวณด้านหน้าบ้านของเรากันแล้วค่ะ ซึ่งบ้านของเรานะคะอยู่บริเวณวงเวียนเลยค่ะ ตั้งอยู่ที่ซอยแปดค่ะ บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับหนึ่งแปด นั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าด้านหน้านะคะ มีพื้นที่กว้างมากเลยค่ะ เพราะบ้านเราค่ะเป็นบ้านเดี่ยวไซส์ใหญ่ซึ่งใหญ่ที่สุดในโครงการเลยค่ะ โดยมีพื้นที่ทั้งหมดนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ตารางวาค่ะ ภายในนะคะมีการต่อเติมลานจอดรถออกมาแล้วค่ะ ซึ่งสามารถจอดรถด้านในได้ถึง สอง คันแบบกว้างๆเลยค่ะ บริเวณด้านข้างนะคะ ยังมีพื้นที่สวนกว้างมากเช่นกันค่ะ สามารถต่อเติมนะคะ ให้เป็นห้องอาหารค่ะ หรือจะทำเป็นมุมสวนเล็กๆ ภายในบ้านก็ได้ค่ะ ในส่วนของภายในบ้านนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อเลยค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมและตอนนี้นะคะหนิงก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ภายในตัวบ้านกันแล้วค่ะ ซึ่งบริเวณนี้ค่ะคือห้องโถงใหญ่ของตัวบ้านเลยค่ะ ซึ่งสามารถแบ่งสัดส่วนได้เป็นสองส่วนค่ะ สามารถทำเป็นมุมรับแขกนะคะ หรือจะทำเป็นมุมนั่งเล่นของคนในครอบครัวนั่นเองค่ะ ที่โดดเด่นเลยค่ะ สามารถเข้าประตูได้สองทางค่ะ คือประตูด้านหน้าบ้านนะคะ และประตูด้านมุมสวนนั่นเองค่ะ ความโดดเด่นที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือบริเวณหน้าต่างค่ะ มีหน้าต่างค่อนข้างกว้างใหญ่เลยค่ะ สามารถเปิดรับลมแล้วก็รับอากาศถ่ายเทจากภายนอกนั่นเองค่ะ แน่นอนค่ะ ที่นี่นะคะยังมีห้องครัวอีกหนึ่งห้องค่ะ ที่มีการ built-in ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ชั้นหนึ่งค่ะ ยังมีห้องน้ำอยู่ภายในตัวอีกหนึ่งห้องค่ะ ซึ่งภายในห้องน้ำนะคะ มีสุขภัณฑ์ครบครันเลยทีเดียวค่ะ แยกเป็นมุมเปียกและมุมแห้งไว้อย่างชัดเจนค่ะ เพื่อให้คนในครอบครัวนะคะ ไว้ใช้ประโยชน์ร่วมกันของชั้นหนึ่งนั่นเองค่ะ ชั้นสองนะคะ จะเป็นยังไงจะมีฟังก์ชันแบบไหนเดี๋ยวเราพากันขึ้นไปดูเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมและเรานะคะก็ขึ้นมาอยู่ชั้นสองของตัวบ้านกันแล้วค่ะ ซึ่งห้องนี้ค่ะที่เราอยู่นะคะก็คือห้องโถงของชั้นสองค่ะ มีการ built-in ประตูกระจกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของห้องนี้นะคะ มีการติดวอลเปเปอร์แล้วค่ะ เหมาะสำหรับทำเป็นห้องพระนั่นเองค่ะ และในส่วนของห้องพระนะคะ มีการทำกระจกค่ะ สามารถเปิดประตูออกไปนะคะ ตรงบริเวณระเบียงค่ะ รับอากาศถ่ายเทจากด้านนอกนั่นเองค่ะ และในส่วนถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอนต่างๆค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด สาม ห้องนอนค่ะ ว่าภายในห้องนอนนะคะ จะมีฟังก์ชันแบบไหนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเรามาดูในส่วนของห้องนอนแรกกันเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือห้องนอนใหญ่ค่ะ หรือห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้าบ้านนั่นเองค่ะ สามารถวางเตียงได้ถึง King Size นะคะ ถึง หก ฟุตเลยทีเดียวค่ะ และมีการ built-in ห้อง Walk-in Closet ไว้แล้วด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ห้องนอนใหญ่ยังมีห้องน้ำอยู่ภายในตัวอีกหนึ่งห้องค่ะ ซึ่งมีสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ มีฉากกั้นมุมเปียกและมุมแห้งได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ในส่วนถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนเล็กอีกสองห้องกันค่ะ และเรานะคะก็มาอยู่ในส่วนของห้องนอนที่สองกันแล้วค่ะ ภายในห้องนอนสองนะคะ สีสันสบายตาเลยทีเดียวค่ะ มีการ built-in ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า เตียง ชั้นวางของ โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เฟอร์นิเจอร์ภายในครบครันเลยทีเดียวค่ะ และลำดับถัดไปนะคะ นั่นก็คือห้องนอนที่สามค่ะ ภายในห้องนอนที่สามนะคะ ก็มีเฟอร์นิเจอร์ครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า เตียง โต๊ะเครื่องแป้ง ชั้นวางของต่างๆค่ะ ภายในห้องนอนสามนะคะ มีการตกแต่งสไตล์โมเดิร์นนั่นเองค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ยังมีห้องน้ำนะคะ ที่ไว้ใช้ประโยชน์สำหรับสองห้องค่ะ ภายในห้องน้ำค่ะ ก็มีสุขภัณฑ์ครบครันเลยทีเดียวค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าบ้านหลังนี้นะคะ มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ที่สามารถทำเป็นห้องพัก และยังสามารถจอดรถได้ถึง สอง คันค่ะ
การเดินทางไปยังโครงการบ้านเดี่ยวธัญญาภิรมย์วงแหวนวัชรพลธัญบุรี เริ่มต้นจากถนนรังสิตนครนายก ให้ขับมาเรื่อยๆประมาณ สิบสอง กิโลเมตร จากนั้นให้กลับรถ แล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าสู่ถนนเลียบคลองรังสิต จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายอีกครั้ง แล้วขับตรงมาเรื่อยๆประมาณ สี่ร้อย เมตร โครงการจะอยู่ทางด้านขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมหลังจากที่หนิงพาท่านผู้ชมเข้ามาดูภายในบ้านของเรานะคะ ภายในบ้านนะคะ ฟังก์ชันครบครันเลยทีเดียวใช่ไหมคะ ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ ข้างนอกโครงการนะคะ ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะนะคะ ที่มีเครื่องเล่นมากมายค่ะ ไว้ให้น้องๆหนูๆนะคะ ได้มาวิ่งเล่นกันค่ะ และยังมีคลับเฮาส์ค่ะ ซึ่งภายในคลับเฮาส์นะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ค่ะ และก็มีฟิตเนสนะคะ ไว้ให้ลูกบ้านนะคะ มาออกกำลังกายกันค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือระบบ Security นะคะ มีรปภ.รักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมทั้งกล้อง ซี ซี ที วี อีกด้วยค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าราคาสุดพิเศษ สามารถติดตามเราได้ที่แฟนเพจ J Asset Management และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management เพราะในนั้นนะคะยังมีทรัพย์มือสองอีกมากมายเลยค่ะ ให้ลูกค้าได้ติดตามกัน และขาดไม่ได้เลยค่ะ เรายังมีบริการให้คำปรึกษาด้านสินเชื่อฟรีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หนิงและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน และพบกับหนิงใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ